ข้าวเช้าเพื่อนๆอากาศ <laughs> อากาศไม่ดีอีกแล้ว อากาศแย่มากเลยปีนี้ ทุกครั้งหิมะเต็มแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้ไม่มีหิมะเลย เดี๋ยวจะพาให้ดูนะ ไม่มีหิมะเลยสักแปะ ไม่มีหิมะเลยเพื่อนๆ อากาศแย่ ไข่ปลายังไม่หมด กินคนเดียวกับเพื่อนๆพ่อใหญ่เขา ลดความอ้วน นี่ป้าทำ สองคืนสามคืนเองนะเป็นแล้ว วันนี้อากาศ <laughs> เดิมๆเพื่อนๆ ดูอากาศของป้านะ น่าเบื่อไหมคะ อาหารเช้าของป้าค่ะนี่ ไข่ปลากับ เบคอน ถั่วงอก ชีสชีสใส่ ป้าใส่เวฟให้มันนุ่ม ใช่ครับวันนี้ ใช่ละ อากาศวันนี้ สว่างสวัยนิดนึงค่ะ แต่ไม่มีแดดนะ สว่างตานิดนึง องศา เดี๋ยวจะหัดทำไอ้ กระทงหัวหอมค่ะเพื่อนๆวันนี้จะไป ลอยกระทงมันไม่มีหิมะ ปีนี้ดีไม่มีหิมะ เห็นเขาทำในติ๊กต็อกป้าก็เลยจะ ไอ ลองทำดูค่ะดูอากาศ <laughs> จุดชายเพื่อนๆ กินข้าวเช้านะ <laughs> หิมะตกเด็กน้อยดีใจนะไปนั่งรถเล่น พากันไปเล่นตรงโน้น พี่กับน้อง ดูท้องฟ้า เก้าโมงยี่สิบเอ้ยแปดโมงยี่สิบกับเพื่อนๆ อากาศบ้านป้าจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ทำให้คนเป็นโรคซึมเศร้า <laughs> ป้าปลูกมาจะยี่สิบปีแล้วค่ะ นี่ลูกชายให้มาต้นไทร นี่เพื่อนก็ให้มา